ค่ะและจากครั้งที่แล้วนะคะเราพาทุกท่านนะคะไปที่ชุมชนท่องเที่ยว OTOP นวัดวิถีบ้านถ้ำผึ้งอำเภอพนมใช่ไหมคะ ยังไม่พอนะคะ เรายังมีอีกหนึ่งชุมชนท่องเที่ยว OTOP นวัดวิถีค่ะที่อำเภอพนมเช่นเดียวกันนั่นก็คือชุมชนท่องเที่ยว OTOP นวัดวิถีบ้านเขานาในนั่นเองค่ะและตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่อุทยานธรรมเขานาในหลวงนั่นเองค่ะ
การออกเดินทางท่องเที่ยวและทิ้งปัญหาต่างๆไว้ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่จะทำให้จิตใจของคุณได้ปล่อยวางและสงบขึ้นจริงไหมล่ะคะ และที่นี่อุทยานธรรมเขานาในหลวง ตั้งอยู่ที่ตำบลต้นยวนอำเภอพนมจังหวัด Suratthani เป็นสถานที่ตั้งเจดีย์ลอยฟ้า พระพุทธศิลาวดี ที่ก่อสร้างด้วยศิลาแลงจากเมืองกำแพงเพชร ภายในบรรจุพระบรมสารีริกธาตุรอยพระพุทธบาท บนยอดเขาหินปูนที่มีความสูงเหนือพื้นดินประมาณ 300 เมตร ท่ามกลางบรรยากาศที่สงบและร่มเย็น จึงทำให้ที่นี่เหมาะแก่การมาปฏิบัติธรรม มีการจัดกิจกรรมวิปัสสนากรรมฐานอยู่เป็นประจำ และอีกสิ่งที่ชวนหลงไหลในความงดงาม นั่นก็คือสถาปัตยกรรมที่มีความน่าสนใจและงดงามอย่างมาก อย่างพุทธาวดี ซุ้มประตูโบราณที่มีเจดีย์9ยอดอยู่เหนือด้านบน ถ้ามาก่อนพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้า จะสามารถเห็นแสงลอดผ่านซุ้มประตู เป็นภาพที่สวยงามเกินบรรยายจริงๆค่ะ และที่นี่ก็นับเป็นอีกสถานที่อันซีนของจังหวัดสุราษฎร์ที่นักท่องเที่ยวต่างพากันมาถ่ายรูปแห่งความสวยงาม และเก็บความประทับใจนี้ให้อยู่ในความทรงจำอย่างไม่รู้ลืมเลยล่ะค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับสถานที่แห่งนี้ค่ะ อุทยานธรรมเขานาในหลวงสวยงาม Amazing กันเลยทีเดียวใช่ไหมล่ะคะและนอกจากความสวยงามนะคะบรรยากาศที่ร่มรื่นนะคะบรรยากาศที่สงบขนาดนี้นะคะและยังมีนะคะผลิตภัณฑ์สินค้า OTOP นะคะ ที่ยัง ขึ้นชื่อนะคะแล้วก็มีชื่อเสียงสำหรับอำเภอพนมจังหวัด Suratthani แห่งนี้และตอนนี้นะคะน้องแอมและน้องเอกนะคะกำลังรออยู่ที่กลุ่ม ผู้ผลิตเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปหาน้องเอกและน้องแอมกันเลยค่ะ